โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เอา ใส่หลายๆ มันสิเผ็ด สิกินบ่ได้ <laughs> เอาลงเพราะให้น้ำมันสีแดงๆจักหน่อยครับพี่น้อง แจ่วก็มีมานำเนี่ย ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าว่าซั่นครับ แม่น้องลูกกี้เฮ็ดสู่กินนะครับ เข้าไปติดตามรับชมวิธีเพิ่นเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง วิธีทำเพิ่นอยู่ในช่องกินเที่ยวกับเราบายเพกนะครับพี่น้อง ฝากติดตามแม่น้องลูกกี้ไว้นำนะครับ มาแซ่บๆนำบ่าวเชนครับ น้ำลาย <laughs> ไหล ปลาดุกนานะครับ ต้มน้ำปลาร้า <laughs> โอ้ย เบิ่งครับ เป็นหยังคือว่าปลาดุกนาติ เพิ่นเลี้ยงอยู่นา <laughs> มาครับ แซ่บๆนำบ่าวเชนพี่ครับ กองข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือเย็นล่ะบ่ โอ้ย เย็นล่ะครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศยามเที่ยงๆครับมื้อนี้ อยู่ใต้ฮ่มม่วงคือเก่าครับ ใต้ฮ่มม่วงด้านหลังกะ เนี่ยครับ เบิ่งวิวทุ่งนาอีสานบ้านเฮา มากับแจ่วบักกอกนำครับพี่น้อง แจ่วพริกป่นนะครับ มา บ่เว้าหลายยายห่าง โซ้ยอย่างเดียวครับ เพิ่นใส่ผักแพว ใส่กะเพรานำครับ หอมๆ รสชาตินัวๆ เปรี้ยวๆ นะครับ นี่ครับ โอ้ ฮ้อน กินแนวใดละบัด <laughs> ระวังก้างครับ ว่าสิหูดเบิดโตบ่ได้ครับพี่น้อง เพิ่นบั้งมา เนื้อมันก็เลยยุ่ยนะครับ ใส่ซ้อนนี่นะครับ สุดยอดที่เด็ดครับ แซ่บสุดยอดครับ โอ้บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หูดเบิดโตเด้อครับพี่น้อง <laughs> หูดบ่ได้ปลามันยุ่ย เบิ่งครับเนื้อปลายุ่ยๆเลย ลูกโดดใส่น้ำ แถวข้อเนี่ย ก้างหลายครับ ไปแม่หุบซ้ำ กินยากจักหน่อยครับ แต่ว่าแซ่บคักอีหลี เปลืองข้าวครับเมนูเนี่ย <laughs> นี่ ฟังเสียงลมครับ ลมตีสังกะสี ซดบ่วางช้อนครับ แซ่บแฮง นี่ มาบาด <laughs> โหดโลดครับ ก้าง รสชาติคล้ายๆต้มเปรตปลาไหลนะครับ แม่น้องลูกกี้เพิ่นเฮ็ด ก้าง <laughs> ต้องระวังนะครับ ติดคอมานี่ยาก ลูกชายก็แฮ่งไปโรงเรียน เป็นหยังคือยากลูกชายติ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า คันก้างติดคอนี่เอาตีน เอาเท้าลูกนะครับ เขี่ยเขี่ยลง มันจะลง <laughs> จักแม่นแม่นหรือบ่ครับ บ่าวเชนก็บ่เคยดอก ได้ยินแต่เพิ่นว่า โอ้ย สดฮ้อนๆนี่สุดยอด มีแตะกาง ไปแม่ขุมทรัพย์ <laughs> ลูกน้องมากวน พี่มาพี่ เอา กลางคาคอบ่บัด เอาละครับพี่น้อง อยู่แล้วคักอีหลี ซดจนบ่วางช้อน แซ่บแฮง <coughs> นั่น <laughs> โอ้ สุดยอด อิ่มแอแหละ เอา มื้อนี้บ่าวเชนเอาแนวแซ่บๆนะครับ ต้มอีหยังก่อนล่ะ ปลาดุกนา ต้มน้ำปลาร้านะครับ ฝีมือแม่น้องลูกกี้ แซ่บสุดยอดครับ <laughs> เบิ่งครับบรรยากาศ ยามเที่ยงๆ สิครึมๆจักหน่อย แล้วก็มีลมครับ อากาศเย็นๆ ใต้ฮ่มม่วงนะครับ เข้ากันคัก ซดฮ้อนๆ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ลืมตัวครับ มื้อวานนี่ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง อยู่ดีๆกล้องดับครับ มื้อวานนี่เมมก็บ่ได้เต็ม บ่ได้หยังเลย <laughs> เมมโมรี่ก็เหลือหลายอยู่ แต่ว่าดับเอง บ่ฮู้สาเหตุนะครับ เอา บ่าวเชนต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับคลิปมื้อวานนะครับ เฮาก็ไปเปิดเบิ่งล่ะ เฮาก็กินสองคำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวเชนแก้มือให้ใหม่นะครับ สำหรับไส้ตันแจ่วขม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ